ฟอร์มแบบนี้อาจจะทำให้เฟลิกซ์ไม่ได้อยู่กับเชลซีอีกต่อไป ทุกคนมิลานเล็งเซ็นเฟลิกซ์ถาวรโอ้โห อย่างที่บอกนะครับผมย้ายไปนะแล้วก็ยิงได้เลยนะครับผมจอชัวเฟลิกซ์นะย้ายไปแล้วก็ลงเล่นให้บอลถ้วยให้กับ เอ ซี มิลานนะเปลี่ยนตัวลงไปนะครับผมและใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดนาทีเท่านั้นเองนะแล้วก็ยิงลูกแรกประเดิมของตัวเองได้เลยให้กับ เอ ซี มิลานได้ด้วยนะโอ้โหแต่ทีนี้เนี่ยผอ.กีฬาของมิลานนะครับผมเคยพูดไปแล้วเอ้ยอยากจะได้แบบขายขาดอยากจะได้แบบซื้อขาดมาเลยเหมือนกันนะครับผมแต่เชลซีเนี่ยอาจจะไม่ขายก็ได้ด้วยเหมือนกันนะอ้าวต้องรอดูแล้วกันนะว่าในอีกหลายๆเดือนข้างหน้าเนี่ยเฟลิกซ์จะโชว์ฟอร์มแบบไหนนะครับผมจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดผมมิลานไม่อดใจไม่ไหวเลยจะต้องซื้อแล้วนะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมอันนี้ช่วงตลาดซัมเมอร์เนี่ยจะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายแรกของเชลซีเลยก็คืออยากตั้งใจที่จะเก็บเฟลิกซ์ไว้กับทีมด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีมีผลต่อการเล่นในอนาคตอยู่แล้ววางให้เป็นตัวหลักในอนาคตเลยเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงมีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะชอบคลิปนี้มาฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน